คั่วแมงขนูนพี่น้องไปเยื่องมาเมื่อคืนแน่แล้วก็น้องเนยเอามาฝากแน่
แม่ของไผลายกว่ากัน
ของซุมอยู่เที่ยงนั้นหลายกว่า
ซุ่มแม่น้ำบ่
ยังจะเต็มถ้วยเนาะ
เออกำลังขัวแมง
ตัวนั้นน้อยหนึ่ง
ขนูนแมงกินูน
สวัสดีพี่น้อง
แล้วก็ตำแบบคือเจ้าตำเหมือนเดิมแม่ ตำแจ่วนะตำใหม่
เจียว
ตำใส่บักพริกเป็นแล้วก็ใส่หอมบัวจักหน่อย
บุทีบ่
จี้แหละ
จีแล้วมันเสร็จเนาะ
อือ จักว่าแซ่บจักคือเจ้าเฮ็ดน่ะได้เหมือน แซ่บๆคือว่า แมงขนูนพี่น้องมีทั้งตัวน้อยตัวใหญ่ตัวใหญ่น้องเนยเอามาให้ เฮาก็ได้อยู่แต่ว่าบ่หลายตัว
ปีมัน
โอ้ยแมงขนูนใหญ่ก็มี
ห่างกิน เขาได้ประตูมันหมุนต้นแบบ
เออเขาเอาแถวต้นได้บ่ฮู้
แดง แต่ที่มันกุกตีบ่คือที่มันแฝงกุกกันเต่าบ่เนาะ
แม่น
พอแล้วมันสิแห้งโพด
พอละ เทใส่ถ้วยลงไปแล้วพี่น้องเลย นี่ควันกลุ่มๆเลย ทางนี้ก็ยังบ่ทันได้ เอาใส่พี่น้องเลยกำลัง สิถมเสาเทียงให้มันตรงๆ พอน้องดีก็มาซอย น้องเนยเที่ยงสิแล้วบ่ได้น้องเนย จักเด้ว่าซั่น
วันนี้ตะกี้ว่าเรื่องมันจักบอก
ตะกี้ว่าสิแล้วมื้อนี้ว่าซั่น
ว่าก็ไปตามเพลงมันน่ะแล้ว
เอาติ๊บขาวมาเหรอน่ะสิจี้กิน กำลัง มันบ่เที่ยงบ่ บัดปฐมพู้นแหละ
ปากมัน
ต่อกันเท่าใด
ต่อกันต่อต่อต่อใส่กันแล้วก็ย่างย่างกัน
ยังบ่ทันแล้วสิเฮ็ดต่อกันนั่นแล้ว เนยว่าสิเฮ็ดอันใดซะ <laughs> สิต่อกันนั่นล่ะ
สบายดีป่าลุง
เป็นอะไรสบายดีไหม
สบายดีอยู่
สบายดีอยู่ พ่อปู่กับซอยกันสามคนพี่น้องเว้ย
สามคน
สามสร้างไปเลย บรรยากาศก็แดดแดดคือพี่น้องเห็นเฮ้อปีนแล้วบ่
ไม่สิบ่ฮักก็บ่
ฮักกระโดดเลยเด้อถอย
โอ้
50 โลอยู่บ่
มันหันแล้ว
<laughs> ก็มันหากระโดดเลยแล้วบ่
เรายังโทรนิตาเจ้าแต่ต้นขามผม
<laughs> จะต้นค้ามผมบ่เออ ได้บ่
อีเนยเฒ่าน้อยมันก็ไปซะแหละ
อืม
เอาไว้จูดไปถึง
มันบ่ถึงติทาง
อยู่ห่างไอ้
อย่ามันจะได้จะตอกของเจ้าก็จะมาทุบให้ใคร
ตอกหน้า
เสา
โอ้ข่อยมันเรื่องออกนอกแล้วข่อยมันบ่เที่ยงได้ มันเขาทันเที่ยงทุบทันได้ได้ทุบของเจ้าก่อน
เออสิถูกไหนใช่ไหม
ตีโลตีโลเทียบเทียบกับยาวแล้ว
เพิ่มอย่าเพิ่มก็แล้วถูกไม้ดอกตีไม้นะใส่
ข่อยเล็กตะปูเด้
ตีโล
ตะปูแล้วดินเด้
เออ
กูซื้อมาโล
จะกระดึงให้มันคือฮอตลิ้นนอก
เทิงอยู่ข้างทางนั้น
ปากโคท้องของใหญ่นี่ ไม่น้อย
เออบ่ซอยกันนะแล้วหนักไปจ้ะ
ทับไปแล้วตะปูกัน
ตะปูก่อนนอน
คนตีเฮาหนึ่งเด้ นักฐานเด้ เอาละหำ คนตีเฮาน่ะ
อยู่
คือเทียงน่ะ
เด้อคนสิลงเด้อ
ปล่อยลง
บ่เทิงต้องเอาไม้แล้วหยุก
คุณบ่ถึงครับ เดี๋ยวโตไม่แล้วขนาดนั้น
ตีไม้เสตี
บ่เอาถอยรถเข้ามาจะเอาคุยขึ้นห้อยรถมันได้
เออแม่น
มันบ่ได้
ทำบ่ได้คือว่า
ถอยไปผมเก็บมาเอาครับอะไรรถผมถอยเข้ามาดิ เอาจะเอาคุยห้อย
ทางในบอกรุ่นสุดใจ
ถอดได้ค่ะ
กินหยังเนาะ
กินข้าวจี
กินข้าวจี โรยเกลือ
อยากเส้น
ห้ามอยากได้เลย แม่ยาบอกห้ามกินนะ มันจะเจ็บ หลักกิน อย่าบอกเขาเด้อ
ขึ้นมา เนี่ยกลาง
เวลาคลอดลูกแล้วสิเจ็บแหมๆว่าซั่น
ผ้า
เจ็บใหม่ๆโอ้แซ่บเนยมา อย่าบอกเรา พอละ
อยากกิน
เราบ่เห็นหรอก
ชื่ออีบอกเอาเที่ยง
แซ่บบ่ ฮอดคันนี้แล้วพี่น้องเอ้ยทางนี้
ลง
เอาไปกินตารางก็ได้ เอาละ
เขา หาไก่ปะ
สามสี่คนมาซอยกันพี่น้องเอ้ย
มีแต่ขาแม่
เสา
ไก่ต้นเช่นหนึ่งขาถ้าไปเห็ดซอยก็ได้
จะได้พูดแนวขาวสลวาดอยู่เด้อ นะพอละสมิน
ฮ่าพอแล้ววะ
หาล้างมือกินข้าวก่อนน้อย ปั้นข้าวเอาปั้นเพิ่งหมดเพิ่งเหมือนจะบ่แดด
ปั่นอยู่เทิงก็ได้หรือว่าสิเอาสามาปูกินอยู่ตารางก็ได้
กินกูกินแต่ไก่ไก่บนอยู่นั่นเดิน
มันถึงกันบกเกี่ยวกันดอก
บ่หัวต่างบ่ถูกทาง
<laughs> ไปได้ถอยเทิงเชิงอยู่บ่
คือของอันเขาเรื่อยใส่กัน
เออ
แม่ซึ่งกันโลดนะแบบนี้นะ
500
โหได้แท้ไปเลยน่ะ
บ้าเนาะ
ไป
โหก็ไปเลยเด้หนึ่งน่ะมื้อน่ะ
โซซอยอันนั้นน่ะนะที่มันเงิงอยู่เจือก เดี๋ยวมาแรงเขาจะมาให้ดอกโซซอยนะ หักโซตัดก็มาให้พ่อ
โซตัด เดือยแป้นมือนี่
เออเอามาให้เบิดมาแรงถึง2 เซนนะเพราะเขายาเลยไหมหักตัดเอาแต่กกขำแหละพ่อ
นี่นะ
กินข้าวหัวแมง
สวัสดีพี่น้อง
หัวแมงขนุน
อะไรพี่น้อง
หัวจุจีบะฮุงซุกแจ่วปลาแดกบะม่วงซุกบะขามซุก
ทำอย่างไรเขา
กินไปก่อน
บวงวะ
บวงบ่ ตอนเที่ยงจะกินต้ม ไก่กับต้ม
ก่อนแม่ท
ทั้งคนเลยเด้
ต้มซื้อสอบนะมันจะเทียง
เทียงมากินออกแม่งเอา เหลือ
ำบ่มี
เขาเอามานี่มา
จะไปป้าไว้ใช่จ้ะ
เขาบอกเป็นยังไง
ในถุงนะ
อ้าปอด
เรื่องไม่ออกมือเรื่องอะไรจะมัน
หมดไปบ่ถึงปองมันเนาะ
ถ้าอ่อยนะได้ขนุนหม่น
มันเนี่ยตัวใหญ่
ตัวเตาเนาะ ตัวเตาอ่อนไม่ตัว
อืมมีไหน
ว่าเอาเงินหลกเอาให้ขางเทียง
เออไก่กันแล้ว ใครยุ่มันยังเห็นกันเลย
มันบ่เข้าป่าตามันก็บ่เห็นแล้วเนาะ
กุ๊กเจ้าเอาแต่ต้นหุ้มหัว
กจงเจียว
มันขนุนใหญ่
จุกเสียวอ่อนบ่
อืม
อืม
ต้นนั้นต้นมัน
ตัวไหน
เดินตะเคิน
กุ๊กจงเจียว
โอ้ยอย่าเบิ่งคนแซวๆอยู่
เจียวห้องในน้องหันดิ
ก้อยมันจะสิมา
มันหลุมเนี้ยมันแตก
เขาบอกฉันเลยบ่มีนะ
ต้องทำโซ่ก่อน
มึงเลือกแค่ว่าไปอย่างพังว่า
นี่อาหารว่าไอ้ของหุ้มเนี่ย
บะฮุงบะม่วงอะไร
ทำในใหญ่อยู่อย่างคนหลักหนัง อย่างคนหลักหนังคนโอ้ยว่าทางว่าอะไรวะอย่างหลักหนัง
ไม่เท่าเพิ่น
มันคือหลักน้ำกูได้สิ
หลักหนังได้แล้วอ่ะ หลักเธอหนังกูน่ะจีเราไปแกงชีวิตก่อน
แถวแล้วยังดีอยู่เลย
เดี๋ยวเรา
อืมเขียวแล้วดีเบิดได้
โอ้ย
กินหัวหนัง
แล้วหนัง
แกคนไม่เบิ่งกัน มันบ่ดีจะแกครับ
อืม
แกเสื้อหมาคนหมันเด้อ
อืม
เดี๋ยวแม่
ไอ้สิเด็กกิน
เอาอีกให้เท่าอ่อยบอกว่าเรากินแต่บักฮุงแล้วแขวเราบ่ดี
บ่อยากหรอก
อย่าบ่ให้
กินดอก คำหนึ่ง
ใช้น้ำตาล พี่สิมานี่สิดกอยู่ต้นที่มันหวานๆแหน่ในแจให้หน้าได้ไหม เห็นดอกมันหุ่งอยู่
เป็นมันตาไป มันตาไป
มันเขาเจ้าละหนึ่ง
<laughs> แถวเจ้าละหนึ่ง มันมีบอลสมบอลหวานได้
เรา ให้บุกอยู่ในตะวันหมด นั่นหนึ่งให้บุกนะ
ไป
มืดเลย มืดโอเค
ไปหาที่แล้ว
เขามีเงิน
มืดก็ไป
เนี่ย
เนี่ย
แม่น
เขาถึงโซ่
แม่มักขนาดนั้นแม่มักต้นค้อนนั่น
อันนี้
หลายๆได้เงินน่ะ
ได้จังหวะมือ
หมกมืด
มันไม่โซ่ประมาณนี้ค่ะ
มือจันโท
อ๋อรถอยู่ผูกมาก
ไปหา
อยู่บ้านน้ำเกลือ
บัวเนาะ
บัวน้ายเฮือนมันอยู่
มันน้าเพื่อนนะครับ
น้ำเกลือ เฮือนมันอยู่พุ่นได้
กินข้าวประมาณร้อยเลย
โอ้
โตขึ้นตะกี้เห็นเลย
ปลูกเฮือนเข้าไปก็เพิ่มเลย
มาเกี่ยวเขาก็ยังมาเกี่ยวเนาะ
กันเขาชมมาเดินเนี่ยมันจะไปอยู่ ท่านแน่
เอาไปอยู่โคเมืองค่ะ
อยู่เชียงหน้าเขาไผ่หรือบ่
ไก่ ไอ้ที่มันก็ขึ้นได้
โอ้ยบ่ได้
โลสองโล
ถ้าว่ายอมแพ้แล้วบ่หาขี้ซี่นะ
สองโลนี่กุ้มค่า
เขาเจ้าอ๋อยคือทนแท้
โอ้ย
มันบ่มีกี่ที่เหรอ
โอ้ย แพ้ลำสิรวม
ได้สำนี้แล้วพี่น้องเอ้ยบอดนี่ก็ เพื่อสิแน่เสาให้มันตรงเนาะ
แม่น หน้าเท่าลอง เอาไว้หัวกินหมดโอ้ยเดี๋ยวนี้พี่มี
เออ
โอ้มันสิแพ้งัว
หัวกินเขาก็นาอยู่โอ้ยหัว
งัวหลาย
เขาบ่ได้เอาเขา
ไอ้ชื่น
หล่นมันเพอๆ
คอกบ่
บ่งัวหน่อยดิ
มันไปเผาเอา
เรื่องแม่ก็มาจอบ
ผมมาเที่ยงก็เลยพวกนี้อัน
หม้อไข่ดำ
ยังมาเที่ยงมาเขาหนึ่ง
เอาม่วงโอ้กังเว้นบ่ไปใส่เผาดูม่วง
เออ
เขานะใช่ค่ะ
เรื่องนะ
โอ้ที่นู่นบ่กินเขาเลยบ่เลย
เพื่อนนะพ่นนะ
ภาคไปนะเลยเขาภาคไป
เพิ่นกินแล้วแล้ว
โอ้
เพิ่นให้เพิ่นกินยากินหยังแล้วนอนพักผ่อนอีก
มันบ่ได้ไปปล่อยไว้เผาม่วงอยู่หั่น
อ้าว
ลงปุ๊บก็กิน ลงกินอยู่
<laughs> ก็เริ่มอยากมั่นแน่เลยเนาะ
ขายดาวตะเพียงเบิดสองตัว
จุจีก็ ยังอ่อนอยู่พี่น้องเลย
เบิ้ลตะเพียงก็สองตัว
เนี่ยกินข้าว
ไปเปล่า
ดำเนาะ
รวมผ้านำกัน
เจ้าผ่ามันก็ขายบ่
ตัวน้อง
มันเก้าแล้วก็ตัวหนึ่งอีกนี่อุ้ย
ตาเอาตัวหนึ่ง ต้นมือไป
หมุนป้ายนะหมุนป้ายอย่าบอกขายกำลัง
ไว้พอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ลาแล้วไว้พอกันใหม่สบายดี
ตัว 7,000
สวัสดีพี่น้อง
แซ่บ